สวัสดีครับพบกับผมเอกนะครับ จากช่อง OK-DEE Property นะครับ วันนี้พามาดูที่ดินติดถนนลาดยางนะครับ ห้า ไร่ครับ ตำบลย่านรี อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีครับ หน้ากว้างของแปลง หน้ากว้างติดลาดยางนะครับ จะกว้างประมาณ สี่สิบหก เมตรนะครับ แล้วก็ยาวไปด้านหลังนู่นเลยครับ มันจะมีถนนด้านหลังอีกนะครับ เป็นถนนดินนะครับ อันนี้พามาดูด้านในแปลงนะครับ มีหมุดครบหมดทุกจุดนะครับ เนี่ยตรงเสาแดงนะครับ อันนี้คือทางด้านขวาของแปลงนะครับ นะครับ พื้นที่ตรงนี้จะ นี่ครับ อันนี้หมุดทางด้านขวาครับ อันนี้ทางเดี๋ยวให้ดูตรงภายในแปลงนะครับ ไอ้ที่มองเห็นตรงนู้นเป็นเป็นสวนยางนะครับ เป็นคนละแปลงนะครับ แต่พื้นที่จะอยู่ใกล้กันนะครับ พื้นที่แปลงจะเท่ากันเลยครับ ระดับเดียวกันครับ อันนี้ภายในแปลงนะครับ อันนี้นี่ฝั่งซ้ายนะครับ เห็นเสาธง เสาหลักตรงนู้นนะครับ ข้างหน้าครับเนี่ยครับ อันนี้ก็อีกด้านหนึ่งครับ ที่ดินจะต่ำกว่าถนนประมาณ หนึ่งเมตรกว่าๆนะครับ นะครับ อันนี้ภายในแปลง ตรงนี้จะอยู่ห่างตลาดสด ที่ว่าการอำเภอ สถานีตำรวจ ถนนเส้นหลัก พวกโรงพยาบาลกบินทร์บุรีครับ ขับรถประมาณ สิบ นาทีก็ถึงแล้วครับ อยู่ไม่ไกลครับ เป็นถนนเส้นทะลุกันจากถนนเส้น สามศูนย์สี่ ไปถนนเส้น สามห้าเก้า นะครับ มีรถสัญจรผ่านไปมาตลอดครับ อันนี้ด้านในแปลงนะครับ พื้นที่ตอนนี้เป็นพื้นที่เปล่านะครับ เคยปลูกต้นข้าวโพดนะครับ ต้นข้าวโพด ต้นอ้อยอะไรแบบนี้ครับ ครับพื้นที่ครับ นี่ด้านหน้าแปลงครับ